มาครับมาดูงาน ดินใส่ดำครับ น้ำแดงครับน้ำแดงวันนี้มาก่อนเลยคันแรก มาลุยตมกันสักหน่อย นี่ฮะวันนี้ มาเยี่ยมลุงยาวคอยาวครับ เล่นโคลนก่อนเขาเลยครับคันแดง นะ ดู ใกล้สักหน่อย ครับมาแล้วหนึ่งคันคันแรกเลย ดู ถ่ายจากด้านล่างนะครับมันไม่มีที่ยืนครับด้านบน ไงก็ดูมุมนี้เอา เพราะว่า มันแคบครับ ต้องหลบทางด้วย นี่ฮะ งานนี้ก็เล่นโคลนไปก่อนครับเดี๋ยวก็ตักได้ ไม่ถึงขั้นเฉะครับเป็นโคลนยังเป็นก้อนอยู่ฮะ วันนี้ก็มีหลายช่องเลยครับมาถ่ายด้วยกันครับนี่วันนี้ก็ได้อยู่ใกล้ช่องดำกรีนเลยครับ นี่ฮะ วันนี้เสียโจยพัดทีมงานเรียงแสงเดือนมารับ เอาดินนะฮะวันนี้ โอ้ นี่ฮะ โคมัสุ200ทีมงานไร้สังกัด ดำกรีด <laughs> ดำกรีดดำกินดำเยนโร่ครับวันนี้มาพร้อม ครบทีมครับ โอ้อยู่ในงานต้องปรับ เพราะว่าถอยยาวด้วยครับนี่ ไป โคน นี่ฮะไม่เปื้อนครับนี่ตักฝีมือครับนี่ไม่เปื้อนเลยสักนิดฮะ ตักฝีมือมากเลยฮะ นี่ฮะดำกินถ่ายใกล้ๆผมนี่นะฮะกำลังเดินตามรถ นะดู ระหว่างรอรถถอยมาครับนี่ระหว่างรอรถถอยหาเจอ ดู ตอนนี้ก็โกยหญ้าโกยดินออกก่อนครับนี่รอ อันต่อไปน่าจะเป็นดำ yellow หรือเปล่า โอ้แกได้อะไรไปหน่ะหน่อไม้หรือเปล่า ต่อไปน่าจะเป็นดำ yellow ครับเหลืองเจอเหลืองเหลืองเจอโคบสุเหลือง โอ้เอาหัวเข้ามาเลยครับนี่น่าจะมีที่กลับรถหรือเปล่า ถอยมาแล้วครับอีกคันหนึ่ง ดำ green ครับตอนนี้ก็เหลือ yellow ดำรออยู่ครับตอนนี้ดำ green มาก่อน ถอยยาวๆกันเลย นี่ฮะเจ้าเบนเทน เดี๋ยวผมหลบก่อน เดี๋ยวมันจะกดผม ดูงานถอยฮะของดัมกรีนก่อน อันนี้น่าจะให้ลูกชายขับ หน้าโลนะดูมุมนี้ก่อนครับเดี๋ยวหาที่ลง ไปถ่ายก่อน เพราะว่ามุมมันแคบ ทางลงแล้วครับ ลื่น เท้าเป็น ยางครับ นี่ได้ นี่ก็ยังพอเห็นแมคโครครับ นะงาน เป็นโคลนเลยฮะ ของ โอ้ เห็นว่าเทที่อำเภอครับนี่ หลายเที่ยวเลย100 เที่ยวหรือเปล่า จีนบอก100 เที่ยวครับ ยาวๆจบ3คันไปเลยฮะ ทีมงาน สัญญาณจราจรครับ น้ำกรีน ดำ yellow ดำ red ฮะ ไปได้ฮะ แค่นี้ไปพอ โอ้ เดี๋ยวดูคลิปเข้ามานะ โอ้ ไม่เปื้อนครับไม่เปื้อนยังเนี่ย ใช้ได้อยู่ฮะนี่ เหลืออีกคันหนึ่งฮะเจ้า yellow สักครู่เดี๋ยวถอยมา หันมาดูงาน สุกขุดต่อ มีโคลนครับวันนี้เล่นโคลนเล่นโคลนหน่อยโคลนไม่เหลวครับ นี่ฮะด้านหน้าที่เห็นนี้ไม่ใช่ใครครับ กระตุ้มครับ หรือดำกินฮะ สองคันพร้อมกันเลยฮะ รอแล้วฮะ รอฮะ นี่มาแล้วฮะ ไม่ใช้รถนะครับคนส่งข้าว <laughs> เอาข้าวให้คนขับก่อนครับนี่ ได้อะไรวันนี้เมนู
ไม่รู้เหมือนกันสั่งให้แม่ค้าครับ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ขาด ข้าวแล้วนะ เอากินข้าวก่อนครับ กินในรถเลยอ่ะ ถอยมาแล้วครับ ทีมงานสัญญาณจราจร อันสุดท้ายครับนี่คันเหลืองต้องระวังครับ ไม่หยุดก็ เตรียมหยุดหรือเตรียม ไปฮะ <laughs> เตรียมหยุดครับ เหลืองครับ
ถอยตรงๆด้วย
<laughs>
ทางมันแคบ
ทางมันแคบฮะทางมันแคบ มาแล้วครับ เราจะปิดท้ายคันนี้ไปด้วยกันครับนี่ โอ้ย เปิดผมโหล ใกล้มากเลยครับในตอนนี้ นี่ ทีมงานเมืองกรุงผักตบไร้สังกัด เดี๋ยวไปอยู่มุมเดิมก่อนนะ หาที่ยืน โอ้ ดินมันติด เมื่อกี้ต้องเป็นรูครับ ที่ก็แคบครับ โอ้เหลืองเจอเหลืองครับตอนนี้ กลมกลืนกันเลยทีเดียว คิดว่ารถดั้มมีตักซะแล้ว <laughs> จะหามุมถ่ายสวยๆเป็นหน้าปกก่อนครับ ดั้มมีตัก เห็นคันนี้ก็ เอียงพอดี <laughs> โอ้นี่ งานโคลนครับงานโคลน ไม่ใช่โคลนนิ่งฮะ โคลนตมนี่นะฮะ แต่ สวยครับนี่ฝ่ายยาวไปนู้นเลยครับนั่นนะมองเห็นแต่ภูเขาเนี่ย แต่ไม่ถึงภูเขานะครับ <laughs> เต็มแล้วครับ ก็จบไปด้วยคลิปนี้ครับ คุณเข้ามารับชมความมีสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาครับ โอ้ เตะเตะแล้ว กลับไปด้วยกัน นี่ฮะไป แล้วครับขอบคุณครับ นี่ฮะทางออกไปด้วยกันเลยเดินตามไปเลย <laughs> Che Chef กับสวัสดีครับ